สารจากซานันดาหรือเยซู เรื่องเหตุการณ์บนโลก ลูกชายและลูกสาวที่รักของโลก ฉันคือซานันดาอีกครั้ง และฉันจะไม่มีวันเบื่อที่จะพูดซ้ำอีก ความสุขที่ฉันรู้สึกได้อยู่ที่นี่ คือการได้ถ่ายทอดคำสอนและคำพูดของฉันให้กับพวกคุณทุกคนอีกครั้ง สิ่งที่จะพูดในวันนี้ มองไปรอบๆตัวคุณหลายๆคนที่กำลังสั่นคลอนความกลัว คำถามสั่นไหวสั่นคลอนความไว้วางใจ ทำไม เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกของคุณ เห็นได้ชัดว่าโลกไม่สมดุลมาก ดูเหมือนว่า เธอจะโกรธเล็กน้อย และตัดสินใจที่จะแสดงมัน อีกครั้ง เราพูดซ้ำซากที่เราพูดกันมาตลอด มีพลังงานที่เก็บไว้จำนวนมากของสิ่งที่ไม่ใช่แสงบนโลกใบนี้ พวกเขาไม่เพียงวางตัวเองบนพื้นผิวเท่านั้น แต่ยังอยู่ภายในโลกด้วย และพลังงานที่สะสมไว้ทั้งหมดนี้จำเป็นต้องได้รับการปลดปล่อย จำเป็นต้องแปลงร่างเพื่อให้มันหยุดทำหน้าที่ในจิตใจของผู้คนบนโลกใบนี้ พวกคุณทุกคนเชื่อมต่อกับโลกไกอาหรือแม่ธรณี ไม่มีทางที่จะไม่เชื่อมโยงกัน และแม้ว่าหลายคนจะเข้าใจผิดคิดว่าพวกเขาไม่ได้เชื่อมโยงกัน หากพวกเขาไม่ได้นั่งสมาธิหรือไม่ได้เหยียบบนพื้นโลกในทางใดทางหนึ่ง สิ่งนี้ไม่เป็นความจริง คุณเชื่อมต่อกับโลกทั้งหมด คุณสามารถอยู่ในอากาศ บินได้ คุณยังคงเชื่อมต่อกับโลกไกอาแม่ธรณี เพราะคุณแต่ละคนเป็นส่วนหนึ่งของโลก คุณเป็นส่วนหนึ่งของดาวเคราะห์ดวงนี้ คุณแต่ละคนมีความเชื่อมโยงกับดาวเคราะห์โลก ดังนั้นพลังงานทั้งหมดที่มาจากภายในโลกจึงมาถึงคุณ หากคุณสั่นสะเทือนด้วยแสงหรือว่าแสงสว่าง หากคุณสั่นสะเทือนด้วยความรัก หากคุณอยู่บนเส้นทางสวรรค์ คุณจะสร้างสายล่อฟ้าชนิดหนึ่ง ซึ่งพลังงานที่มาจากภายในจะกระทบคุณและย้อนกลับมา มันไม่กระจายไปทั่วร่างกายของคุณ แต่คนส่วนใหญ่ยังไม่มีจิตสำนึกนี้ ดังนั้นพลังงานนี้จึงกระทบและแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของพวกเขา เข้าไปในจิตใจของพวกเขา ให้เราพูดให้ชัดเจนกว่านี้ก็คือ ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดป้อนพลังงานด้านลบนี้ เราสามารถพูดได้ว่ามีฟองอากาศ เพื่อให้คุณเข้าใจได้ชัดเจนขึ้น และฟองอากาศเหล่านี้ค่อยๆกระจายตัวไปบนพื้นโลก แน่นอนว่าวันหนึ่งพวกเขาจะต้องจบลง แต่คงต้องใช้เวลาอีกนานทีเดียวกว่าที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้น และโลกไกอาเพื่อที่จะทำให้เธอขึ้นสู่สวรรค์ เธอไม่สามารถมีฟองอากาศเหล่านี้ได้ โดยผลิตพลังงานนี้บนพื้นผิวของเธอ ดังนั้นฟองอากาศเหล่านี้จึงถูกทำลาย และโชคไม่ดีที่มันกระทบกับฟองอากาศที่อยู่บนพื้นผิว ตอนนี้หลายคนกำลังถามที่นี่ว่า แต่มันยุติธรรมแล้วหรือที่พวกเราซึ่งไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเลย กลับโดนสิ่งที่เราไม่สั่นสะเทือน ฉันจะให้คำตอบแก่คุณ ทุกคนถูกดึงดูดไปยังสถานที่ที่มีการสั่นสะเทือน หากคุณถูกดึงดูดให้อยู่บนฟองสบู่ดังกล่าว นั่นเป็นเพราะการสั่นสะเทือนของคุณอัดแน่นด้วยพลังนั้น ทุกคนอยู่ที่ที่ควรอยู่ตามแรงสั่นสะเทือน เราได้พูดไว้ที่นี่แล้วหลายคนถูกผลักดันให้เปลี่ยนเป็นอยู่อาศัยเพื่อพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่สดใสและสว่างไสวมากขึ้น วันหนึ่งสถานที่นั้นดึงดูดพลังงานของคุณ แต่คุณเลือกเส้นทางอื่น คุณเลือกแสงสว่าง ดังนั้นสถานที่จึงไม่สอดคล้องกับคุณอีกต่อไป สถานที่นั้นจะไม่กระทำต่อคุณอีกต่อไป เพราะมันรบกวนจิตใจคุณ ดังนั้นคุณจึงถูกชักนำโดยตัวตนของคุณหรือ Higher Self ของคุณ เพื่อเปลี่ยนสถานที่เพื่อไปยังสถานที่ใหม่ที่เข้ากันได้ โดยการสั่นสะเทือนของคุณ ดังนั้นไม่มีใครอยู่ในที่ที่ผิด ใครก็ตามที่อยู่ในสถานที่เหล่านั้น อยู่ที่นั่นเพราะพวกเขาจำเป็นต้องอยู่ เพราะสิ่งที่พวกเขาเลือก จึงไม่มีใครถูกและไม่มีใครผิด ไม่มีใครผิดหรือไม่และไม่มีใครถูกลงโทษเช่นกัน ไม่มีใครถูกลงโทษ ทุกอย่างเป็นผลของการเลือก เป็นเพียงทางเลือก หลายคนเลือกที่จะอยู่ในที่ที่อันตราย โดยรู้ว่าวันหนึ่งพวกเขาจะทำอันตรายต่อตนเองและครอบครัว แต่พวกเขายืนกราน มีความคิดในใจ ดังนั้นผลลัพธ์จึงเกิดขึ้นเสมอ โลกไกอาแม่ธรณีไม่โกรธ แม่ธรณีไกอาไม่โกรธ สิ่งที่กำลังทำอยู่คือการปลดปล่อยพลังงานเหล่านี้ เพื่อแปลงเป็นความรักและแสงสว่าง โดยการกระทำของแสงสีม่วง อย่าตีความสิ่งนี้ว่าเป็นการลงโทษหรือสิ่งอื่นใดที่คุณต้องการ และยังมีอีกมากมายที่จะตามมา มนุษยชาติได้เปลี่ยนแปลงดาวเคราะห์ดวงนี้ ดัดแปลงธรรมชาติของโลก และสิ่งนี้ได้สะสมพลังงานลบไว้มากมาย และมันจะต้องถูกปลดปล่อยออกมา บุตรและธิดาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ไม่ได้พูดสิ่งใดที่นี่เพื่อให้เกิดความหวาดกลัว ถ้าคุณตีความแบบนั้น นั่นเป็นเพราะคุณยังไม่พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นเพราะคุณยังไม่เข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากการเลือกของคุณเพียงผู้เดียว ไม่มีใครอยู่ที่นี่ ที่ที่ผิด ไม่มีใครอยู่ในที่ที่ผิด ทุกคนอยู่ในจุดที่แรงสั่นสะเทือนดึงดูดพวกเขา และทุกคนจะเปลี่ยนสถานที่ด้วยการเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนแน่นอน ดังนั้นจงมองทุกอุบัติเหตุทางภูมิศาสตร์ ดูพายุทุกลูก ดูพายุทุกลูก ทุกการกระทำบนพื้นผิวโลก เหมือนเป็นการชำระล้าง เป็นการปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ดี และเปลี่ยนรูปของพลังงานนี้เป็นความรักและแสงสว่าง และอย่าลืมว่าพื้นที่เหล่านี้ไม่ใช่พื้นที่เล็กๆ ดังนั้นการแปรเปลี่ยนของพลังงานจึงมีขนาดใหญ่มาก และเมื่อมันถูกเปลี่ยนเป็นแสง แสงนี้จะเพิ่มแสงสว่างบนโลกมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งช่วยในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ แต่ละฟองที่ปล่อยออกมาจะหยุดการปล่อยพลังงานด้านลบต่อผู้อาศัย ดังนั้นจงตระหนักถึงผลลัพธ์ กระบวนการ ไม่หยุด กระบวนการกำลังเกิดขึ้นและรวดเร็ว จุดทั้งหมดของโลกใบนี้กำลังถูกทำลาย และทุกคนอยู่ในที่ที่พวกเขาต้องการ ทุกคนเลือกที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ ทุกคนถูกชักนำให้ไปที่นั่นในเวลานั้น ไม่ว่าจะด้วยการเลือกบางสิ่งหรือโดยบทเรียน คุณได้ยุ่งกับพื้นผิวของดาวเคราะห์โลก ความสมดุลของสภาพอากาศไม่มีอยู่อีกต่อไป ความสมดุลของสภาพอากาศไม่มีอยู่อีกต่อไป ดังนั้นคุณต้องการรับยอดคงเหลืออย่างไร คุณทำให้มันไม่มีความสมดุลอีกต่อไป มีความประหลาดใจทุกวัน ระบบนิเวศทั้งหมดของโลกครั้งหนึ่งเคยดำรงอยู่อย่างสมดุล มนุษยชาติได้ยุ่งเหยิงกับความสมดุลนั้น ปฏิกิริยากลับมา นั่นคือทั้งหมด โลกไกอาแม่ธรณีไม่ลงโทษใคร พ่อแม่พระบิดามารดาพระเจ้าไม่ลงโทษใคร มนุษย์กำลังเก็บเกี่ยวผลที่ตัวเองเลือกที่เคยได้ทำไว้ในทุกวิถีทาง แสงสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนความรัก ความโกรธ ความหวาดระแวง และความไม่เชื่อ ไม่ได้ดึงดูดสิ่งดีๆ มัน ดึงดูดคุณ ให้สนใจพลังงานเหล่านั้น และคุณอยากเห็นมันไหม ไม่แน่นอน ไม่แน่นอน ให้ดูที่การเดินทางของคุณเอง คุณเลือกอะไร การสั่นสะเทือนอะไร คำตอบจะกระจ่างแจ้งแก่ตัวท่านเอง และจากนั้นท่านมีสองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งยังคงเป็นอย่างที่ท่านเป็นต่อไป สั่นสะเทือนทุกสิ่งที่ท่านต้องการสั่นและรับผลที่ตามมา หรือเปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนวิธีคิดและความเป็นอยู่และเดินไปตามเส้นทางที่จะนำคุณไปสู่แสงสว่าง ไม่มีพื้นที่ตรงกลาง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในทิศทางเดียว หรือคุณอยู่ในทิศทางตรงกันข้าม ขึ้นอยู่กับคุณแต่ละคนที่จะเลือกทางที่คุณจะ